สวัสดีพี่น้อง อุ๊ย อิหยังวะ ตอนนี้เราอยู่ไสนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้ ขออนุญาตเด้อ อาจสิเป็นกองฟอนเก่าเนาะ น่าจะแม่น แล้วก็มีต่อข่อยด้วย ต่อข่อยต่อ อ่า หมาก อ่า หมากหยังวะ หมากเปิ่นแอ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ป่าช้านะคะ มาทำอะไรที่ป่าช้าว่าซั่น วันนี้มาเก็บดูกอีพ่อพี่น้อง มาเก็บดูกถ้าพ่อ อื้อกองไว้จั่งซี้บ่ คือหยังนี่นะ
กองพร
กองฟอนบ่ เออ เหมือนเผาอยู่
กองพรสมัยตะกี้
อือๆๆ อ๋อ อยู่นี่
แบบเป็นให้มันขี้ปุ่นแท้เหมือนสมัยนี้
อืม พี่น้อง กองฟ้อนเต็มเลย อ๋อ จะมี อันนั้นคือ อ่า ศาลาพี่น้องเป็นวัดป่า เป็นศาลาโรงธรรมพี่น้อง ศาลาโรงธรรมนะคะ ไม่ใช่ศาลาบ่อนหลวงพ่ออยู่อนาศพได้
เอาเด้อเปลี่ยนกันจับเอาเด้อนี่
เป็นวัดป่าแต่กี้ ซื้อไว้ก็เคยย่างมาเบิ่งนี่ อุ้ย อิหยังวะแบบนี้ พี่น้อง โทรศัพท์ก็บ่เห็นอิหยังซ้ำ
โอ้ยสะพันไหมคักไหมแน่แท้เนาะ
ไหม้จนบ่เหลืออิหยังเนาะ
ไหมงามไหม
เนาะ
เนาะโอ้ยเป็นไหม
ไหม้งามอีหลี
เออในรถละลาย
ในเสื้อกลับกล้วยเจ้านะ
กล้วยเยอะนะบอ ไปไปไป
มาปาดแล้วว่ามันแม่นว่าเราไว้อยู่ในบ่
เออ หลวงพ่อนะแม่
อยู่ไหนบอ มีบอในรถนะบอ ทิมเซ
นี่คือกองพรเฒ่าพ่อพี่
นั่นแหละ
มันบ่มีลุง
น้องเอ้ย พ่อของพ่อน้องคิงคำนั่นเองนะคะ
บ่แม่น
มื้อนี้ก็เป็นมื้อเก็บ เก็บดูกพี่น้องเอ้ย เก็บดูกมื้องานแจก
นี่เด้นี่มีตัวนี้แล้วนี่มาเอาตัวนี้แล้วไปให้ยาพ่อ
อาดูกเข้าธาตุพี่น้อง เฮาก็ มาร่วมในงานของเพิ่นเนาะ
เจ้าพ่อเจ้าจะบอกพ่อนุ่มมาให้ที
อิหยัง อิหยังบ่
พี่พี่พี่
อืม เออ
เออมักเถียงกันโอ้ยเออเชือดคอมัน
มีแต่ตัวน้ำพองนุ่มประมาณนั้นแล้วเอาไปโลด
ผิด
ดิ
เออจะสั้นน่ะแล้วเราว่า
กันเรื่อง
เฮานี่เห็นในรถนี่ว่าแล้วมันจะไปทางใด
แม่น
เออ เอา อืม หาอิหยังกันบัดนี้ฮึ <laughs> ปล่อยให้หลวงพ่อเก็บก่อน
ให้บ่มี
เราค่อยเก็บนำหลังเพิ่นพี่น้อง
เออคนก็ตกใจอยู่เนาะ
เก็บดูกหลังฟังดูกข้างเพิ่นว่า แดดแดดมื้อนี้นะ
เอา ตรงนุ่มบ่ไปเก็บ ไปเก็บทุ่งยาน่ะแม่
แขวหลายหลายว่าซั่นพี่น้อง
แก้วเราไม่ได้หลอนเขาเหล็ก เราบ่หลอนออกเล่มเดียว น้ำนะแม่พี่น้ำ น้ำน้ำน้ำ
อืม
บูดน้ำไปให้ยาคูได้แล้ว
อืมเอา
เออน้ำเย็นน่ะได้ลุงน้ำเย็นนะลุง
เอาไปทำไม เอา
เออไปเก็บ
เอาก็แล้วว่าเจ็บแล้วยังบ่สา โอ้ยเหือกระตาจะมาแสบแต่บัดนี้
มันมีอายมีควันออกมาเลยนะ แต่เก้าคนเป็นแบบนี้ก็ต้องมีบ่มี
อืม เก็บดูพี่น้อง ปล่อยปล่อยให้อัน ลูกหลานเพิ่นเก็บก่อนหาจังเข้าไปเก็บนำหลัง
โอ้อันมันบ่เย็นแท้
ขออนุญาตเก็บดูเด้ออีพ่อเอ้ย บ่มีไฟแล้วว่าแม่
นี่ในวางนี่
บ่มีไฟแล้วว่านี่
กันเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ให้ลูกให้หลานได้
โอ้ย
พ่อ เอาเอา
มามา
เอาก็เปลี่ยนกันออกนะ เปลี่ยนกันเก็บน้ำ
มามามา พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ยังไม่ได้เข่าหมู่อยู่บ่
เอาก็ยังบ่ได้
เมาแต่ว่านั่น
เขาของ ผู้เก็บ
เก็บดูพี่น้อง
คนละอันสองอัน
ระวังนี่เก็บเลย
คุณน้าเข้าก่อนก็ได้
กุ้งเนี่ยเป็นโตเด้อ
กุ้งยังเป็นโต ซื้อโลดกุ้งนั่น
เราเห็นแต่หัว เห็นแต่หัวกุ้งไง
นี่เก็บมาเลย
เอาลงมาตั้งไว้นี่เนี่ยพ่อเพิ่นทดก่อน
เออเป็นหด
คุณน้าเพิ่นเก็บก่อนหาจังเก็บน้ำลังพี่น้อง
แถวบ่
เขี่ยหาคักแต่ถ้าได้เขี่ยเอาไปนะ
นี่แหละแถวนะ
เก็บใส่ก่อนพี่น้อง
เต็มปากเออคือบ่เห็นจักเล่ม
เออแค่
น้อยเห็นยิงขยายโดนจังหน่อยนี่ ยิงกระวากโดนแหละจังหน่อย
มีใส่กระดูกให้เก็บนะบ่
ยิงกระวากโลด
นี่บ่
อย่าเคี่ยแห้งเลยตี เคี่ยมาแน่นะ
โอ้ยคนคนโคใหญ่
เออ
เก็บดูลางฟังดูขา
คีบก็บ่ได้ซับ
คอยว่า
พ่อก็ลายกระดูก
นี่เด่น
โคใหญ่เนาะ เอ้า คีบหลายๆเอ้าเบิ่ง
น้ำไม้เด้อ เพิ่มก่อนนะ
สมปองน้องสมชาย
พ่อมาฮดน้ำนี่แหละ
ดูไง
หากระดูกแขวเพิ่น โอ้ยเพิ่นบ่ให้ดอกคันเพิ่นให้นะเพิ่นให้แล้ว อืม
เย็นเย็น
ยากเด้ ไปหานี่พ่อ ไปหานี่อ่านอบน้ำหอม ขออนุญาตเด้อมีกล่องพรเพิ่นนะพี่น้องเท่านี้นะ อิหยังหึ
เฮ้ยเพิ่น เนื้อเนี่ยพ่อ
สิล้างกระดูกเพิ่นพี่น้องด้วยน้ำอบน้ำหอมไหม ล้างด้วยน้ำหอมแล้วจังเอาน้ำอบฉีดใส่ล้างใส่โถแล้ว
เหยียบหัวก็ซะ
ลงหน่อยไหม
โอ้ยขอโทษขออภัยหลาย
อันมีแต่น้ำหอมนี่พี่พี่
น้ำโอ้นั่น
น้ำอบอยู่ไสซะ
หือ
น้ำอบ
เลี้ยวเลี้ยวเบิ่งบ่เลี้ยวเบิ่งสิ
อันนี้น้ำหอมน้ำอบอยู่ไสวะนะใส่กระดูก
น้ำอบขวดมัน
ใส่
ที่เป็นหลอดเป็นหยังน่ะนะ
ใส่เลย เออใส่ในอันนั้นดิใส่แล้วก็โทรน่ะ
คือจะไล่ตั้งกฎใหม่แน่อยู่ดอก
อ๋ออยู่กระโถ
เวลาเอาดูอันอันใส่
ไว้เจ๊ มีอะไรมาน้ำอบนะ
ลังสิต
น้ำ
โอ้มีแล้ว
เอออยู่หันมีเนาะ
อันนั้นเด้น้ำอบหลอดน้อยน่ะ
ขออนุญาตล้างก่อนอันนี้ก็คือเฮ็ดหุ่นเพิ่นในซ้ายขาเพิ่นน่ะ
จะนอนมื้อแลงเฮ้ยไปตึกแฮบ่เฮ้อยินบ่เว้า
โอ้ยเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่เว้าดอกเพิ่นบ่เว้าดอกเนาะ
เว้า
ย่างอยู่น้ำผู้บ่พูด
เพิ่นรักลูกรักหลานคือหยังเพิ่นบ่มาเว้าดอก
รวยตายเลยไปขายไผ่ยากอะพกแต่ย้อนเอาไปนั่น
ลูกชายกกกับลูกชายหล้าโอ้บ่แม่นลูกชายกลางกับลูกชายหล้าจับจะคือหน้ายุ่งเจ้าวะ <laughs>
น่าอยู่มาขึ้นจัดนักเลยยังตามมลำเรื่องนะ
อืม
น้ำปูน่ะผมนี่มียังมีแต่กุมารตัวน้อย
อืมอวยกลับบัดนี้นะคันอันเอาหัวลงตะเวนตกก็อวยกลับแล้วบัดนี้
เรื่องนี้เนาะคือคนนี่มันสิลายยังจะสูงโธ่
เออ
ฟังฟังมือแรง
พูด
พ่อแน่นอน
อืม
ใช่
ได้เลขเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยได้เลขเด็ดเลยไปหาซื้อเอามื้อนี้วันจันทร์ซ้ำได้มื้อนี้นะ
เลขกุ้ง
วันจันทร์ได้เลขเด็ดได้
เลขหยังมึงได้
เอาเลขลาวเนี่ยเลขเวียดชื่อนั้นได้ก็บ่ถูก
คันซื้อก็คือเบิร์ดโลดเลยไปซื้อขนมมันยังได้กินเฮาน่ะบ่ถือจักเทื่อ
พอใจนะ
ซื้อขนมใครกลัว
นะ
ครอบใครกลัว
ไปเพิ่นโฮดโฮดหยังแล้วซะก่อนพี่น้องสิมีพิธีสวดสักอนิจจาเนาะก็โฮดน้ำอบน้ำหอมแล้วเออมีแต่เอาใส่ใส่โถบัดนี้นะ
ผี
เอาดูกใส่โถพี่น้อง
อืม
แนมเห็นอยู่ไกล
โอ้ยลอย
อืม
คิงโอ้ย
คีบใส่ทีละหน่อยทีละหน่อยเอาเหี้ยโอ้ยลูกชายสองคนพี่น้องเอ้ยลูกชายสองคน
อุ้ยเขาก็รู้จักอยู่
อืม
ลุงละหอนเราไปนั่งตากเด้เหงื่อไหลเราไม่ได้เช็ด
เด้อ ถ้าสิดึง บ่แล้วบ่ทันฮอดอันเด้
เอ้า คือบ่จุด คือบ่จุด
วงน่ะอย่าลงเอ้ย
คือบ่จุด เอ้า คือบ่จุดแห้วนะ เอ้า
จุดบ่จุดบ่โอ้
โอ้ยไปแล้ว
พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วก็สิขุดดินฝังเนาะแล้วก็เอาหยังถมไว้ เอาไม้เอาหยังถมไว้บ่อนเพิ่นอันนี้เฮาก็สิได้เมือพี่น้องทางเมือทางเก่า เป็นป่าช้านะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าช้าเด้อพี่น้อง ป่าช้าติดกับวัดป่า ศาลาวัดป่า สิมีแต่ป่าอัน แคมโค้งก็สิมีเป็นอ่าเนินหมากหินแห่กับป่าไม้ติ้วไม้คอยไม้อัน หมักเหมือดแอฮ้อนแดดเด้เนาะ เอาสิเอาดุคาธาตุบัดนี้พี่น้อง แดดก็ไหม้โพดไหม้โพ กองพรเพิ่นก็สิเป็นธาตุพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็กระตุกพี่น้องขออภัยหลายๆโอ้ย จักอยู่ไสธาตุ เดี๋ยวตามไปเบิ่งก่อนว่าเป็นแนวใดแหน่เนาะ น้องเพิ่นกำลังเอาดุพระธาตุตอนเฮาสิย่างขึ้นเลย สิขึ้นไปหาซื้อน้ำเย็นๆกินจักบาทซะก่อน อากาศร้อนร้อนพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธีของเพิ่นอยู่เนาะ
ต้นมะแต้ต้นละแต้บ่ลักษณะ
อันนี้ต้นบ่แม่นต้นบักแต้ได้นี่นะ ต้นหยังวะนี่บ่แม่นต้นบักแต้ได้อันนั้นต้นบักแต้อันนี้บ่แม่นต้นบักแต้ ต้นหยังอันนี้บ่เคยเห็น พอมาสูตรผู้เดียว สาธุอืมมื้ออื่นไปหาของกินของทานเด้ออีพ่อเอ้ย อืมวันนี้ไปเอิ้นกับลูกเอิ้นเอานี่แหละ ไปหาของกินของทานเด้อเอากองบอกกองบุญเด้อเอารถวีโก้ไปใส่เอาเด้ออีพ่อเอารถใหญ่ๆไปใส่เอารถเด้อมื้ออื่นนั่นพระขาวพระน้ำตั้งเท่าได้ผ้าได้มื้อมื้ออื่นนะเด้อพ่อเอ้ย อืมต้นกระพึกแน่ทำบุญน้ำอ่ะ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ฮ้อนอีหลี ออกวิดเขตวัดเอ้ามานั่งร่วมกันห้องยังงงอยู่ว่าคือบ่ไปนั่งนำกันพี่น้อง <laughs> อืมบรรยากาศเก็บดูกถ้าพอมื้อนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยหลายๆพี่น้องไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ